ตากกล้วยมื้อนี้ยายแหนมเฮ็ดกล้วยตาก เสียดายกล้วยข้างบ้านเพิ่นเหี่ยว โอ้เพิ่นมันดมเพิ่นบ่กินเพิ่นเอามาให้ ก็เลยกินบ่ทันสิตากไว้ ตากไว้กิน ไปเฮ็ดกล้วยตากให้ยายแหนมเด้อ จะบ่ให้ข้อยอ้วนได้จั่งใดอุดมสมบูรณ์ก็แล้ว <laughs> ของฝากข้างบ้านนี่ ถ้าว่าหน้าบักม่วงสุกก็ส่ำของเจ้าของไปสอยเอามาเป็นกระสอบ เพิ่นบ่กินแถว ของเจ้าของบ่มีดอกบักม่วงน่ะ บ่มีดินปลูกคือเพิ่น อยู่ก็อยู่ดินเช่า แต่ว่ากินเต็มที่ ข้างบ้านเพิ่นให้ แต่ก็บ่ได้กินแต่เจ้าของเลยได้ฝากฮอดหลาน <laughs> เพื่อนบ้านนี่ก็ดีแท้ เอาไปฝากฮอดลูกฮอดหลานพู้นเพิ่นให้หลายเราก็เอาไปฝากหลานนำ สิหน่วยน้อยก็อย่าเนาะ นี่ โอ้แต่ว่าถ้าซุปแป้งทอดก็แซ่บเลยเนาะ เพิ่นเอิ้นอิหยังข้าวเหมาบ่ เฮ็ดบ่เป็นนั่นแฮ่งมักเลยตัวนั้นยายแหนมแฮ่งมัก รู้อยู่ว่าอ้วนแต่แฮ่งมัก
แป้งขนมไรบ่แม่น
นั่นแหละจักเพิ่นเอาแป้งหยังเราบ่รู้มากินมากินเพิ่นสิทอดทั้งหน่วยนะ บัดนี้แป้งสิหลายๆโอบๆน่ะโอ้ แซ่บ แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็น เว้าหลายเนาะเว้าแต่เรื่องของหวานนี่ไขมันเจ็บหน้าอกอยู่ มื้อนั้นกินบักม่วงหมดหน่วยหนึ่งผู้เดียวก็แน่นขึ้น แสดงว่าไขมันพร้อมสิอันนี้ โอ้ถาดใหญ่ๆค่ะ หลายอยู่เด้อจ้ะ สะอ้อนแดด สะอ้อนแดด แดดจนสิไหม้เด้อสิตากกล้วยแท้นี่ ฝนเด้อบ่ตกจักเทื่ออยู่ ตากไว้กิน กล้วยบ่ได้ใส่หวานใส่ยา มาตากกล้วยนำกันเด้อมากินกล้วยตากในยายแหนมเลย มีแต่หน่วยพอดีหน่วยบ่ใหญ่แรง คันสิตากเป็นหน่วยข้อยย้านมันใหญ่โพดข้อยผ่าครึ่งเอา ย้านเพิ่นบ่อยากแห้งหั้นนะ ก็เลยผ่าครึ่ง เดี๋ยวกล้วยตัวนั้นจั่งสิแบ่งไปให้เด้อ เพิ่มเห็นว่าไอ้จอยได้ตัดมา เพิ่นตัดของเราเองมา ถาดจัมโบ้เลยถาดกล้วยตากก็ได้ เรานึกว่าบ่ได้ใส่ใส่ค่ะ เต็มถาดแล้วสิบ่หลายถาดปะโถบ่นี่ ออกมาให้เป็นเครือเลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยจ้า